วันนี้ผมจะมาพูดถึง Jane Doe ใน Creator Experience Server นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Creator ที่ผมได้รับเชิญเข้าไป test ตัวละคร แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ final ในกรณีฉิงยี่เนี่ยมีการปรับ สองถึงสาม ครั้งกว่าที่จะออกจริง ฉะนั้นข้อมูลตรงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ แต่ว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและได้รับอนุญาตเรียบร้อยไม่ใช่ข้อมูลหลุดนะครับ แต่ไม่แนะนำให้คิดว่ามันจะเป็นตามนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ อย่างฉิงยี่เนี่ย buff มาอย่างเห็นได้ชัดครับ เดี๋ยวสรุปให้แบบง่ายๆก่อนสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสายแปะสถานะผิดปกติใส่ศัตรู ซึ่งจะเป็นสถานะที่เรียกว่า Assault หรือจู่โจมครับ แล้วก็แรงมากเพราะว่าแม่งคีได้ครับ ใช่ครับคุณได้ยินไม่ผิดแม่งคีได้ แล้วคุณสามารถทำให้มัน crit ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ด้วย แต่คุณไม่ได้ทำค่า status อย่าง Critical Rate หรือ Critical Damage ครับ คุณจะทำที่ค่าความชำนาญ Anomaly เป็นหลักครับ หรือถ้าเกิดคุณเล่นเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Anomaly Proficiency ครับ และตัวละครตัวนี้คุณสามารถเล่นเฉพาะจู่โจมหรือว่า Assault อย่างเดียวได้ไม่ต้องผสมเลยก็ได้ครับ ซึ่งจากที่ลองแล้วแม่งเล่นง่ายกว่าเยอะ หมายความว่าไพเพอร์ตอบโจทย์มากๆในที่นี้ครับ และตัวละคร สี่ ดาวที่มาด้วยกันอย่างเซตเนี่ยใช้คำว่ามาแบบถูก position ตรงตามเนื้อเรื่องเล่นคู่กันได้ดีมากเลยครับ ถือว่าเป็น starter เล่น สาม ตัวด้วยกันได้เลย ก็คือไพเพอร์บวกกับเจน และก็เซตครับ damage เราจะมาจากการแปะสถานะอย่างเดียว แล้วติดทีนึงก็ สามสี่ แสนถ้ามอนต้าก็ สองแสนกว่า มันจะหายไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แถมเรื่องของ W Engine เนี่ยใช้แค่ของ craft เอามาขัด ห้า ก็โหดชิบหายแล้วครับ ฉะนั้นตู้นี้สำหรับคนงบน้อยเนี่ยผมบอกเลยโคตรตอบโจทย์แน่ๆครับณตอนนี้นะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตัวนี้โคตรโหดเดี๋ยวยังไงว่ากันอีกทีนึงตอนที่ตัวละครออกเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้คลิปอยู่แล้ว เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆคือคุณเปิดตู้นี้คุณครบทีมได้เลยครับ อย่างมากก็คือคุณต้องไปแลกไพเพอร์หนึ่งตัว แต่เตือนก่อนถ้ามันเปลี่ยน mechanic หลักบางอย่าง อาจจะไม่ได้ใช้ไพเพอร์แล้วก็ได้ แต่ณปัจจุบันใช้ไพเพอร์ได้แล้วดีโคตรๆด้วยครับสำหรับเรื่องแรกก็คือเรื่องของสถานะผิดปกติของกายภาพก็คือจู่โจมหรือ Assault ครับ Assault เนี่ยเป็นสถานะที่จะเกิดขึ้นเมื่อหลอกของศัตรู ติดกายภาพจนเต็มแล้วก็ระเบิดตู้มเป็นโกโก้ครันช์ครับส่วนเรื่องของการแปะสถานะต่างๆ damage อะไรยังไงกดที่การ์ดมุมขวาบนเลยครับผมทำไว้ให้แล้ว ตรงนี้คุณทำความเข้าใจแค่ง่ายๆก็พอก็คือจู่โจมเกิดจากการแปะสถานะกายภาพรัวๆครับซึ่งณปัจจุบันตัวละครที่สามารถเล่นแบบนี้ได้แล้วตรงสายเนี่ยก็จะมีไพเพอร์แล้วก็เจนที่เป็นกายภาพ แล้วก็มี Grace อีกตัวหนึ่งที่เป็นไฟฟ้าครับแล้วคำถามมันคิยังไงครับพี่คุณจะต้องมาดูที่ตัว passive ครับ passive หลักของตัวเจนเองเมื่อคุณอัพเต็มนะครับคือคุณจะมี base crit chance อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่ายังไงคุณติดคีได้แน่ๆครับมีโอกาสติดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วน critical damage เนี่ยมันล็อกไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับจริงๆถ้าคุณเติมเงินเพิ่มมันจะไม่ล็อกที่ ห้าสิบ มันจะสามารถไปเกินได้ แต่แปลว่า crit rate คุณอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว crit damage คุณอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบล็อกครับแต่คุณสามารถเพิ่มค่า critical rate ของคุณได้โดยการมี status ที่เรียกว่าความชำนาญ anomaly หรือว่า anomaly proficiency ครับตรงนี้ผมนับมาให้เรียบร้อยแล้วครับเต็มใช้ไม่เยอะครับนิดหน่อยแต่มุจะมีอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับเพราะว่าทุกๆ หนึ่ง ความชำนาญเนี่ยคุณจะได้ crit rate ที่ ศูนย์จุ จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ คุณลองคูณไปก็ได้ครับและเดี๋ยวมันจะขึ้นมาว่าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีและบวกเข้าไปจะเป็น หนึ่งร้อย อันนี้เช็คแล้วมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับฉะนั้นหมายความว่าพื้นฐานตัวละครตัวนี้ผมไม่รู้ว่าคุณจะเล่นยังไงแต่คุณต้องทำให้ได้ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับและเรื่องของเงื่อนไขที่มันเขียนต่างๆนานามาไม่ต้องอ่านครับเอาไปว่าถ้าเจนโดเป็นคนปิดสถานะที่เรียกว่า Assault หรือจู่โจมการันตีมันคีได้แน่ๆครับแต่ถ้าตัวอื่นกดมันไม่คีนะคุณต้องให้เจนเป็นคนระเบิดตุ้มนะครับคุณเข้าใจนะและสิ่งที่คุณต้องรู้ต่อไปก็คือสถานะประเภทพวกนี้สามารถเอาไปผสมกับธาตุอื่นๆได้ครับเมื่อมันมีการติดสถานะธาตุอะไรอยู่ก็ตามแล้วมีอีกธาตุหนึ่งแปะเข้าไปจนติดทันก่อนที่สถานะธาตุหนึ่งจะหายไปเนี่ยจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า disorder ขึ้นมาแล้วก็ระเบิดของเก่าทิ้งแล้วก็ไปติดสถานะอันใหม่ที่ติดขึ้นมาครับแต่ว่าธาตุเดียวกันไม่สามารถระเบิดกันได้นะครับก็คือจะต้องแยกธาตุกันยกตัวอย่างเช่นคุณใช้เจนบวกกับไฟฟ้าอย่าง Grace สลับกันระเบิดแบบนี้ได้ครับส่วน passive อีกส่วนหนึ่งก็จำเป็นที่จะต้องทำให้ติดนะครับโดยเงื่อนไขก็คือคุณต้องมีตัวละครที่เป็นธาตุเดียวกันหรือว่าเป็นตัวละครที่เป็นสายเดียวกันก็คือสายธาตุผิดปกติครับแล้วเจนโดจะได้การสะสม anomaly ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ในดิสช่องที่หกครับเรียกว่าควบคุม anomaly และถ้าเกิดว่าตัวศัตรูติด anomaly ไปแล้วจะเป็นอะไรก็ได้แล้วก็มีค้างอยู่ที่ตัวศัตรูเนี่ยยกตัวอย่างเช่นคุณติดจู่โจมไปมอนก็จะมีกรอบทองทองเหมือนในจอที่คุณเห็นนั่นแหละครับกรณีแบบนี้คุณก็จะได้เรื่องของการควบคุมเพิ่มไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นกายภาพก็ได้นะคุณจะติดเป็นช็อคค้างไว้ติดเป็นน้ำแข็งกัดแต่น้ำแข็งกัดจะหาทำนะคุณตอนนี้มันยังไม่มีตัวที่ work หรือว่าติดไฟทิ้งไว้อะไรแบบนี้แต่พูดกันตรงๆปัจจุบันมันก็มีแค่ไฟฟ้าที่น่าใช้นั่นแหละครับการควบคุม anomaly ก็จะดีขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วจะได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเรื่องต่อไปที่จะคุยกันก็คือตัวละครตัวนี้จริงๆแล้วอยากได้สถานะที่เรียกว่าควบคุม anomaly มากๆครับเหตุผลก็เพราะว่าถ้าเราดูเรื่องของ status ตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีอยู่แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณได้ ยี่สิบ ก่อนอีก สิบห้า คุณจะได้ตามมาทีหลังถ้ามอนมาติดสถานะผิดปกติอะไรแล้วนะครับและคุณจะมาได้อีกทีก็คือที่พรสวรรค์โจมตีปกติครับเพราะตัวโจมตีปกติเนี่ยจะมีบอกคุณเอาไว้ว่าคุณจะได้ เอ ที เค เพิ่มนะและก็ตัวคุณเองจะได้การควบคุม anomaly มากขึ้นอีกครับโดยมากขึ้นตรงนี้เงื่อนไขคือคุณจะต้องติดสถานะที่เรียกว่า passion ครับตรงนี้จะได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหมายความว่าโดยรวมทั้งหมดแล้วที่คุณจะได้คือคุณจะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่คุณจะต้องติดสถานะ passion ก่อนและอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณจัดทีมให้เหมาะสมกับน้องกลายเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้ามอนติดสถานะผิดปกติจะได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้ว passion มันคืออะไรครับพี่อย่างไอตัว buff เอ ที เค ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยเงื่อนไขที่คุณจะได้คือคุณจะต้องติดสถานะที่เรียกว่า passion ก่อนครับให้คุณดูที่ผมเลื่อนออกมาให้ดูเลยในจอครับคุณจะเห็นว่าผมขยายมาให้แล้วนะมันคือหลอดครับเมื่อมันเปลี่ยนเป็นสีแดงหมายความว่าคุณเข้าโหมด passion แล้วครับแล้วมันจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งไอ้จุดนี้เนี่ยทำให้คุณสามารถกดคลิกซ้ายค้างเพื่อปั่นเป็นเบย์เบลดได้ครับไอ้ปั่นนี้ไม่ได้แปะสถานะเวอร์วังอลังการงานสร้างอะไรนะครับเรากดเพื่อต่อระยะเวลา passion ก็มีได้ใช้บ้างในบางจังหวะครับหลักๆแล้วคือโหมด passion ทำให้คุณได้ เอ ที เค เพิ่มจากตัว anomaly ที่คุยไปก่อนหน้านี้และคุณก็สามารถแปะสถานะกายภาพได้ดีขึ้นอีก ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ move set มันเปลี่ยนไปครับหลักๆก็เป็นโหมดนี้เพื่อทำให้เราแปะสถานะได้แรงขึ้นเพราะว่า เอ ที เค ที่แม่งให้มาหกร้อยนี่แหละครับแล้วก็แปะสถานะได้เร็วขึ้นด้วยซึ่งไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่มันกินค่า passion ทั้งหมดเลยครับจะตีปกติหลบหลีกโจมตีจ่าย skill ถ่าบายตายแม่งกินหมดเลยครับแต่คุณสามารถ gen มันกลับมาได้วิธีที่หนึ่งก็คือชาร์จตีที่เราบอกไปเมื่อกี้นี้ใช้จุดๆที่บอกครับวิธีที่สองก็คือคุณทำการกดหลบมอนแล้วมันติดหลบหลีกสมบูรณ์ก็คือหลบตรงจังหวะนั่นแหละครับคุณก็ได้คืนกลับมาครับวิธีที่สามก็คือการ support ตั้งรับก็คือสลับน้องมาโชงเชงหรือว่า parry ก็สามารถได้เพิ่มอีกเช่นเดียวกันครับพอหมดแล้วมันจะกลับมาเป็นสีฟ้าครับไอ้ช่วงที่มันเป็นสีฟ้าเนี้ยเราจะไม่ได้ผลของ buff ตัว passion ครับพอมันเต็มใหม่ถึงจะกลับเข้ามาสู่โหมด passion ใหม่อีกหนึ่งครั้งครับซึ่งวิธีการเติมที่ผมมองว่ามีประสิทธิภาพที่สุดก็คือการใช้ท่าไม้ตายครับพอคุณใช้ท่าไม้ตายปุ๊บ passion คุณกลับมาเต็มใหม่ทันทีครับแล้วก็คุณได้ไอ้จุดเอาไว้ชาร์จตีใหม่ด้วยครับหลักๆแล้วเราเลยจะกดท่าไม้ตายที่เจนเป็นหลักเพื่อต่อ passion ครับถ้าเล่นดีๆเนี่ย passion สามารถไม่หมดเลยก็เล่นได้ครับส่วนวิธีการเล่นเนี่ยอันนี้ผมพูดตรงเลยนะครับมันคือตีรัวๆจ่าย skill กดหลบโจมตีกดท่าไม้ตายแค่นี้เลยครับ passion คุณหมดคุณกดท่าไม้ตายเอามาต่อ passion ประมาณนี้เลยครับมันไม่มีแบบตายตัวครับถึงแม้ว่ามันจะมี cancel animation ซึ่งเดี๋ยวจะบอกในหัวข้อต่อไปแต่หลักๆแล้ว passion เราเอามาเพื่อทำให้มอนแม่งติดจู่โจมหรือติด assault รัวๆแล้วก็ระเบิดแตกตายไปได้แหละครับย้อนกลับมาคุยเรื่อง เอ ที เค ให้นิดนึงนะครับสำหรับ เอ ที เค ของน้องเนี่ยคุณสามารถได้เพิ่มอีกหกร้อยหน่วยครับโดยคุณจะต้องมีค่าความชำนาญ anomaly ที่มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแต้มไปแล้วครับพอเลยหนึ่งร้อยยี่สิบไปแล้วเนี่ยทุกๆหนึ่งหน่วยคุณจะได้ เอ ที เค เพิ่มอีกสองหน่วยครับซึ่งตรงนี้มันโหดมากทำให้เจนเป็นตัวละครที่คุณทำ damage ได้แรงชิบหายเลยครับเพราะว่าเรื่องของ damage ที่เกิดจากพวกสถานะผิดปกติต่างๆเนี่ยมันจะนับความชำนาญ anomaly นับค่า pen ก็คือทะลวง defense แล้วก็นับค่า เอ ที เค ครับแล้วก็นับค่าโบนัสความเสียหายต่างๆด้วยมันเลยทำให้เจนจะมีตัวต้นอย่างพวก เอ ที เค เนี่ยเยอะมากๆครับเพราะว่าความชำนาญ anomaly เนี่ยคุณได้ เอ ที เค เพิ่มมีหกร้อยโดยเงื่อนไขคือคุณจะต้องมีความชำนาญ anomaly ให้ถึงสี่ร้อยยี่สิบแต้มครับและคุณจะได้ เอ ที เค เพิ่มอีกหกร้อยครับเดี๋ยวผมนับให้ในคลิปตอนที่ตัวละครออกนะเผื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงครับแต่ถ้าเกิดว่ากลับกันแล้วคุณไปเทียบอย่างตัวละครอย่าง Grace เนี่ยคุณจะเห็นว่า Grace จะมีการให้ค่าควบคุม anomaly มาที่สูงมากที่หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่ามันอยู่ที่ skill ซึ่งมันก็ไม่ได้จ่ายได้ทีขนาดนั้นนะนะถึงแม้ว่าตัว skill ของ Grace จะใช้พลังงานแค่สี่สิบหน่วยก็ตามแต่ว่าต่อให้คุณใช้แค่ skill ธรรมดา Grace ก็ได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเป็น skill พิเศษก็ได้ครับและด้วยความที่ตัว passive ของตัวเจนโดเองอยากให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติอะไรสักอย่างอยู่แล้วเพื่อให้ได้การควบคุมเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากที่ผมลองเล่นมาแล้วง่ายที่สุดแล้วก็ทำเวลาได้ดีที่สุดในมือของผมนะครับอันนี้หลายๆคนแอบต้องลองเล่นเองเพิ่มเติมด้วยเนาะเผื่อว่าอาจจะต้องสลับ disc ช่องที่หกครับแต่จริงๆช่องที่หก เอ ที เค มันไม่จำเป็นแล้วว่ามันได้อีกตั้งหกร้อยครับไปใส่ควบคุมมัน work กว่าเชื่อผมผมก็เลยแนะนำว่าถ้าคุณไปใส่ disc ช่องที่หกเป็นควบคุม anomaly เนี่ยจะทำให้คุณเล่นได้ง่ายและก็สะดวกสบายเพิ่มขึ้นเยอะมากครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณเล่นเก่งแล้วคุณเซียนแล้วคุณปิดง่ายคุณจะไปใส่ disc ช่องที่หกเป็น เอ ที เค ก็ได้แต่อย่างที่บอกนะ เอ ที เค คุณมีเยอะมากแล้วจริงๆนะแล้วก็ตัวอาวุธประจำตัวเนี่ยก็จะสามารถให้ควบคุม anomaly เราได้ด้วยนะครับให้โคตรเยอะด้วยให้ สี่แส สิบเปอร์เซ็นต์โดยไอ้ควบคุม anomaly สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ได้จากตรงนี้เงื่อนไขคือคุณต้องได้ stack จนเต็มสาม stack ก่อน วิธีการได้ stack ก็คือคุณทำการพุ่งโจมตีใส่ศัตรูครับผมหรือไม่คุณก็ทำให้เกิดหลบหลีกสมบูรณ์ขึ้นมาครับหลบหลีกสมบูรณ์ก็คือกดหลบมอนให้ตรงจังหวะนั่นแหละครับแล้วก็คุณได้เต็มเลยครับซึ่งแม่งไม่ได้ยากเลยคุณก็เห็นใน footage แล้วแหละว่าพอเอาไปรำกับมอนที่มันตีเรารัวๆครับโอ้โหมอนเละเป็นขี้เลยครับระเบิดแบบโบ้งบ้างโบ้งบ้างโบ้งบ้างอย่างไอชิยูฟ้าที่เล่นๆกันเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยมอนไส้แตกครับพอใส่ควบคุมเข้าไปเพิ่มมันเนี่ยติดแล้วติดอีกติดแม่งนั่นติดแล้วก็ย้ำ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 อยู่นั่นเลยแรงมากๆครับแต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับอันนี้ผมไม่รู้เรื่อง mechanic พยายามแกะอยู่ยังแกะไม่ได้ส่วนใครที่รู้ mechanic ตรงนี้ก็รบกวนหน่อยนะครับช่วยผมนิดนึงพิมพ์ Comment ไว้ให้เพื่อที่ข้อมูลตอนที่ตัวละครออกเนี่ยจะได้ออกมาแล้วสมบูรณ์มากขึ้นสำหรับผู้เล่นคนอื่นๆที่กำลังหา Guide อยู่ก็คืออย่าง footage ที่คุณเห็นเลยครับเมื่อเราทำการทำให้ติดจู่โจมของตัวเจนเองเนี่ย damage แทนที่มันจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่แรงขึ้นไปเรื่อยๆครับพอถึงจุดจุดหนึ่ง damage ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แรงแบบเดิมแล้วครับมันค่อยๆเบาลงซึ่งผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่า damage มันหายไปไหนอันนี้ไม่เกี่ยวกับตัว passion ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าตัว passion มันให้อะไรกับเราเนาะแต่อันนี้มันไม่เกี่ยวมันจะมีเบากว่าสเกลทั่วไปที่เห็นเลยครับแต่ถ้าใครดูแล้วใครนึกออกหรือว่าเคย test จากตัวละครตัวอื่นมาแล้วเนี่ยยังไงฝากด้วยครับผมแกะไม่ได้จริงๆรอบนี้ขอบคุณมากครับเรื่องของการ cancel animation ต่างๆของตัวละครเจนโดครับตรงนี้ใครมีเพิ่มเติมก็พิมพ์ Comment มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองให้แต่ผมบอกก่อนนะครับผมไม่ได้บอกว่าคุณเห็นพวกนี้แล้วคุณต้องใช้นะครับผมเองก็ไม่ได้ใช้ผมเล่นตามสถานการณ์เหมือนเดิมอยู่ดีครับแต่ว่าถ้าคุณรู้ไว้มันก็ดีกว่าไม่รู้ครับถ้ามีเพิ่มเติมก็บอกได้เลยนะก่อนที่จะคุยเรื่อง combo นะครับเดี๋ยวให้คุณเห็นท่าต่างๆก่อนนะครับว่าเป็นยังไงมันอาจจะดูน่ารำคาญหน่อยนะครับเพราะว่ามัน slow แต่ว่าเข้าใจด้วยได้ดูกันไม่ทัน moveset จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือตีปกติในตอนที่คุณไม่ได้อยู่ในโหมด passion ครับแปะสถานะห่วยไม่ได้เรื่องควรจะรีบไปโหมด passion ให้เร็วที่สุดซึ่งวิธีการก็คือพยายามมองหาจังหวะที่คุณจะโดนเท้าครับคุณได้ยินไม่ผิดครับเพราะเวลาที่คุณกำลังจะโดนเท้าแล้วคุณกดหลบได้เนี่ยมันจะมีการเพิ่มหลอด passion และเพิ่มเยอะมากซึ่งอันเนี้ยต่อให้คุณอยู่ในโหมด passion แล้วมันก็เพิ่มได้นะครับโดยจำนวนที่เพิ่มได้เนี่ยจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของการที่คุณโจมตี basic attack moveset ที่ หนึ่งถึงหก รอบหนึ่งครับประมาณครึ่งหนึ่งนะไม่ได้ได้เท่ากันนะแต่มันไม่เป๊ะนะคุณคือ <laughs> มันใช้ลูกตามองเป๊ะไม่ได้จริงๆนะขอโทษด้วยว่ะตาจะบอดอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอคุณเข้า passion state แล้วจะเป็นแบบนี้เลยครับการโจมตีปกติซึ่งจะดูอลังการสร้างงานกว่าเยอะแปะสถานะได้ดีกว่าเยอะแล้วก็จะค่อยๆเสียไปเรื่อยๆด้วยครับไอตัว passion ที่คุณมีส่วนอันนี้จะเป็นการชาร์จตีแบบที่อยู่ในโหมด passion ครับเราใช้เพื่อแปะสถานะด้วยนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้ peak มากนะแต่ว่ามันสามารถเพิ่มหลอด passion ของคุณได้เช่นเดียวกันครับแต่มันจะใช้จุดนะคุณเห็นจุดใช่ไหมถ้าจุดหมดเท่ากับคุณกดไม่ได้แล้วนะและพอคุณกดแล้วเนี่ยคุณต้องกดตีธรรมดาต่อด้วยนะไม่ใช่กดปั่นเสร็จแล้วคุณปล่อยเบอร์เลยนะถ้ามันมีโอกาสก็กดตีต่อไปด้วยนะต่อไปคือ skill ครับ skill ถ้าคุณกดในตอนที่คุณไม่ได้อยู่ในโหมด passion เนี่ยจะเป็นการเพิ่มหลอด passion ให้คุณเยอะมากครับซึ่ง ไม่แนะนำครับ แต่ว่าถ้ามันจำเป็นก็กดไปเลยคุณ มันต้องแล้วแต่สถานการณ์เฉพาะหน้านะ แต่กลับกันถ้าคุณอยู่ในโหมด passion แล้วคุณกด skill เนี่ยใช่ครับมันลด passion คุณครับ แต่ว่าแม่งแปรสถานะไวชิบหาย บอสมึงโดนทีครึ่งหลอดนะครับเกินครึ่งด้วยบางทีอ่ะคือผมบอกเลยว่าของแท้ครับโหดมากครับ skill ตอนที่อยู่ในโหมด passion เนี่ยแต่ว่าไม่ต้องไปใส่ยานะคุณใส่ควบคุม anomaly ครับคุณไม่ได้มี skill จ่ายตลอดเวลาขนาดนั้นเชื่อผม แต่ถ้าคุณไปลองเป็นพลังงานแล้วมัน work ก็มาอัปเดตกันด้วยครับเผื่อผมต้องแก้ไขหัวจะปวดเล่นได้หลายแบบเกินเกมนี้ ส่วนนี้จะเป็นท่าไม้ตายนะครับพอกดเสร็จปุ๊บมันก็จะมีการรีหลอด passion คุณกลับมาเต็มแล้วก็เติมจุดสำหรับการชาร์จโจมตีให้คุณด้วยนะครับแต่ไม่ต้องงกสิ่งเดียวสำคัญที่สุดที่คุณจะเป็นที่จะต้องสนใจตอนก่อนกดท่าไม้ตายคือถ้า monster มันมีติดกายภาพไปแบบใกล้จะระเบิดแล้ว หรือว่าเกินครึ่งหลอดมาเยอะแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งกดเอาให้ติดก่อนแล้วค่อยกดถ้าไม่ใช่กดไปเลยย้ำอีกทีอย่างงกหมายถึงงกหลอด passion ที่มันรีนะจะใช้ให้มันเกลี้ยงๆก่อนแล้วค่อยกดอ่ะไม่ต้อง ส่วนเรื่องการ cancel animation นะครับอย่างแรกก็คือการ dash ของตัวเจนโดเองที่อยู่ในตอนโหมด passion เนี่ยสามารถทะลุมอนได้ครับมันทำให้คุณสามารถ reposition ได้ง่ายขึ้นครับถึงแม้มันจะไม่ใช่ cancel animation แต่ผมบอกไว้ให้กันละกันครับอย่างที่ สอง ก็คือเวลาที่เราไม่ได้อยู่ในโหมด passion เวลาเรากด dash และโจมตี สอง รอบเนี่ยจะมีการออกท่าพิเศษครับแบบในจอที่คุณเห็นนั่นแหละครับและถ้าเกิดว่าคุณกดโจมตีต่อก็จะเข้าท่า basic move set ที่ สอง ได้เลยครับอันที่ สาม ก็คือเมื่อเจนเข้าโหมด passion ไปเรียบร้อยแล้วแล้วคุณกด dash โจมตีจะเปลี่ยนไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งไม่เหมือนกันครับและพอคุณกดตีต่อหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็น basic attack สี่ทันที ซึ่งต่อไปก็คือเวลาที่เจนไม่ได้อยู่ในโหมด passion นะครับถ้าเกิดว่ากดหลบแล้วกดโจมตีสวนกลับเนี่ยแล้วกดโจมตีปกติต่อจะเข้า basic สามทันทีครับต่อไปก็คือเวลาที่เจนอยู่ในโหมด passion แล้วเนี่ยกดหลบและโจมตีใส่ศัตรูนะครับท่าที่ออกจะเป็นอีกท่าหนึ่งครับและพอคุณกดโจมตีซ้ำไปอีกเนี่ยจะเป็น move set ที่ ห้า ต่อ ซึ่งแม่งก็ iframe ครับคือไอ้เมื่อกี้นี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเรากด dash แล้วตีมอนมันเข้า basic สี่ ว่าโหดแล้ว ถ้าคุณหลบแล้วตีมอน มันจะต่างกับ dash ตรงที่ว่ามันกดแล้วหลบได้หรือหลบไม่ได้นั่นแหละครับแต่อันเนี้ยมันเข้า basic ห้า เลยมันมีช่วง gap สั้นมากๆครับทำให้คุณแทบจะไม่โดนตีเลยครับคุณหลบเสร็จปุ๊บคุณแทบจะสามารถกดตีต่อแล้วก็ iframe ต่อได้เลยทันทีครับแต่มันมีเสี้ยววิจริงๆนะคุณระวังผมโดนมาแล้ว อันเนี้ยผมบอกได้ใช้บ่อยและหวังผลได้เลยครับต่อไปคือเวลาที่เรากดค้างมันจะปั่นใช่ไหมครับพอปั่นเสร็จเนี่ยเราสามารถกดโจมตีต่อได้นะครับแล้วก็จะออกเป็น move set ที่ สี่ ให้คุณต่อได้เลยทันทีครับแล้วก็เข้า move ที่ ห้า ต่อทุกคนรู้อยู่แล้วแม่ง iframe ของดี อันนี้ใช้บ่อยครับต่อไปคือเวลาที่เราให้เจนเข้ามาโดยการเป็น defensive assist เนี่ยหรือว่าสนับสนุนเข้ามาเนี่ยจะเป็น basic สาม ทันทีนะครับต่อไปคือ quick assist ครับ quick assist จะมี สอง แบบนะครับแบบที่คุณอยู่ใน passion state กับไม่อยู่ใน passion state ครับโดยตัว quick assist จะต่างจากตัว defensive assist นะ defensive คือคุณล้ม แล้วมันจะ defensive เข้ามาจริงๆ คุณเห็น footage คุณน่าจะเข้าใจแหละส่วน quick assist เนี่ยคือเป็นการที่เพื่อนจ่าย skill แล้วเป็นการส่งให้เราเข้ามาครับยกตัวอย่างเช่น skill ของ support หรือว่าชาร์จตีของแฟนเข้าอย่างเซตถ้าไม่ได้อยู่ในโหมด passion เนี่ยน้องจะออกมาแล้วก็เป็น basic สามครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในโหมด passion จะออกมาแล้วเข้า basic ห้า ซึ่งนั่นเท่ากับว่า iframe ต่อครับ ตัวละครตัวนี้แม่งแรงก็แรง iframe ก็เยอะ ไมเกรนจะแตกออกมาได้ยังไง และตู้ก็ Happy Meal อีกแหละต่อไปก็คือเรื่องของการจัดทีมครับ เรื่องการจัดทีมเนี่ยจริงๆ ผมมองว่าทีมแรกสุดสำหรับผมเนี่ยเล่นดีสุดแล้วครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายครับ โดยทีมเนี่ยเราจะเล่นตัว fix ตามนี้เลยนะครับหนึ่งก็คือเจน สอง ก็คือไพเพอร์ครับไพเพอร์เนี่ยเราสามารถไปใส่พวก disc ที่ช่วยให้แปะสถานะได้ดีขึ้นได้จากการใช้ skill และตัวไพเพอร์เองเนี่ยก็ช่วยแปะสถานะกายภาพได้โอเคไพเพอร์มันไม่แรงเท่าเจนครับแล้วมัน cri ไม่ได้ แต่ถ้าคุณใช้เจนเป็นคนปิด cri แบบใน footage ที่คุณเห็นมันแรงกว่าอย่างชัดเจนครับคุณจะเห็นว่าไพเพอร์ระเบิดเนี่ยมันก็ได้แค่นี้ แต่พอไพเพอร์แปะจนเต็มแล้วคุณแค่สลับเจนมาตีโบ๊ะหนึ่งทีแม่ง cri แรงขึ้นทันที critical damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับเลยทำให้ไพเพอร์เนี่ยตอบโจทย์ที่จะเอามาเล่นเพราะว่ามันสามารถติด Assault รัวๆแบบย้ำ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 เข้าไปให้มอนไม่ง่ายยู่ได้เลยครับแรงชิบหายครับและอีกตัวหนึ่งก็คือแฟนเขาจริงผมไม่อยากพูดคำนี้เลยเพราะว่าจริงๆเจควรจะเป็นแฟนผมพามพามซึ่งเดี๋ยวพี่เซตผมจะมาทำคลิปแยกให้ทีหลังนะครับแต่หลักๆที่เราใส่พี่เซตไปเพราะว่าไพเพอร์เวลากด skill ค้างโดนตีนครับแล้วก็พี่แกมีโล่ครับทำให้ไพเพอร์โอเคชีวิตดีครับแล้วก็ทำให้มันสามารถไปติด disorder ได้มากในบางครั้งเพราะว่าแปะสถานะไฟฟ้าดีด้วยแม่งตัวป้องกันอะไรของมันวะเนี่ยนอกจากนี้คือตัวพี่แกเองเนี่ยใช้ เอ ที เค ในการเป็นโล่ครับแล้ว เอ ที เค ก็เป็น damage ของสถานะได้ครับและโล่ที่ให้กับเพื่อนเนี่ยก็ให้ความชำนาญ anomaly กับเพื่อนนี่ครับไมเกรนกูจะแดกแต่ความ peak ที่มากกว่านั้นคือเอาแค่ passive ก่อนนะตัวพี่แกเองเนี่ยพอใช้ท่า Lightning Strike Electrify เนี่ยแล้วโจมตีปิดฉากโดนศัตรูศัตรูจะติดสถานะธาตุทุกทุกธาตุได้ง่ายขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผลมันคือ disc สี่ชิ้นครับเนี่ยไอ disc Freedom เนี่ย disc Freedom ให้ ยี่สิบ ครับและตัวพี่แกให้ ยี่สิบ ครับแต่ว่า disc Freedom เนี่ยมันจะเป็นธาตุเดียวกันกับคนใส่ใช้งานเท่านั้นนะครับและเงื่อนไขคือจ่าย skill นะแต่พี่แกเนี่ยได้มาเป็น passive คุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับเอามาแล้วคุณได้ passive นี้เลยครับโดยเงื่อนไขก็คือต้องเป็นตัวละครธาตุเดียวกันหรือว่าเป็นฝ่ายเดียวกันซึ่งถึงแม้ว่าสัญลักษณ์ของเจนกับพี่เซตจะคนละสัญลักษณ์กันแต่มันคือพวกเดียวกันครับก็เหมือนในเรื่องที่คุณเล่นนั่นแหละผมบอกแล้วว่าน้องเป็น spy เรื่องคุณไปด้วยกันยังไงมันได้อยู่แล้วแน่ๆครับแล้วคำถามคือแล้วไอ้ท่า Lightning Strike Electrify แม่งคือท่าอะไรวะพี่คำตอบก็คือมันคือการโจมตีปกติแบบชาร์จตีครับเงื่อนไขคือคุณต้องมีพลังงานถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับไอ้ตรงนี้ได้จากการกดจ่าย skill ง่ายที่สุดนะครับคุณจริงๆมันมีวิธีอื่นแต่ว่าเอาเป็นว่าคุณกด skill อยู่แล้วตลอดเวลากันละกันครับคุณก็แค่กด skill เสร็จแล้วคุณก็กดชาร์จตีครับแล้วคุณก็ส่งไปให้ไพเพอร์ครับแค่นี้คุณติดตัว buff แน่นอนครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าแบบโอ้พี่แล้วตอนมอนล้มทำยังไง skill ต่อเนื่องแม่งก็ได้ครับ skill ต่อเนื่อง trigger buff อันนี้ได้เหมือนกันแบบเป๊ะๆ copy paste เลยครับส่วนรายละเอียดเจาะลึกเดี๋ยวผมค่อยมาพูดให้อีกทีทีหลังแล้วกันนะครับเอาแบบว่าใส่เซต work จริงครับผมลองแล้วแล้วตี้นี้มันก็ไม่แพงด้วยครับคุณเปิดตู้เจนโดเดี๋ยวคุณก็ได้พี่เซตโดย M พี่เซตที่คาดหวังก็คือ เอ็ม หนึ่ง เพราะว่าต่อให้โล่มันหมดไปแล้วเนี่ยยังคงสามารถแจกความชำนาญ anomaly ให้เพื่อนต่อได้อีกสิบวิด้วยครับแล้วก็ เอ็ม สอง ที่ทำให้ตัวเองสามารถแปะสถานะไฟฟ้าดีขึ้นไปอีกครับถึงบอกว่าตัวแม่งไร้สาระมากแปะสถานะดีชิบหายขอขายอาวุธประจำตัวอีกนิดครับอาวุธประจำตัวนะครับทำให้ skill ของคุณนะครับย้ำนะครับ skill ของคุณนะครับคือคุณใช้ตลอดเวลาแล้วเนาะมีค่าสะสม anomaly เพิ่มขึ้นอีกครับ skill แบบจ่ายพลังงานอะนะแล้วให้พลังงานคุณอีกครับคือถ้าคุณไม่มีประจำตัวเนี่ยคุณต้องใส่พลังงานในดิช่องหกครับไม่งั้นมันจะฝืดครับแต่ถ้าคุณมีแล้วคุณไปถึงขัดห้าเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยคนละภาพครับพลังงานได้เป็น ศูนย์ จุดหกสี่ ต่อวิครับยังไม่พอครับคุณแปะสถานะได้ดีขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นไฟฟ้ามันเอาไปเล่นกับ Grace ได้ด้วยไงพอหยุดฟุ้งซ่านแล้วกลับมาต่อที่ทีมเดิมครับโดย rotate ในการเล่นของทีมนี้นะครับเวลาคุณจะไปตีบอสเนาะเราจะเริ่มด้วยการจ่าย skill ของเซตก่อนครับเพื่อให้คุณมีหลอดสำหรับการกดชาร์จตีเพื่อให้เพื่อนแปะสถานะได้ดีขึ้นเพราะว่ามอนมันโดนลดค่าต้านทานสถานะครับเสร็จแล้วพอคุณชาร์จตีเนี่ยมันจะทำการส่งไปให้เพื่อนคนที่อยู่ลำดับก่อนหน้าย้ำนะครับก่อนหน้าปกติตัวละคร support คุณจ่าย skill มันจะเป็นตัวละครลำดับถัดไปแต่ของเซตจะเป็นตัวละครลำดับก่อนหน้าครับซึ่งแนะนำว่าควรจะเป็นไพเพอร์เพราะว่าเราจะให้ไพเพอร์ใส่เซต Freedom สี่ชิ้นครับเพื่อทำให้การต้านทานสถานะกายภาพของศัตรูลดลงไปอีกยี่สิบครับทำให้เจนโดแม่งแปะระเบิดแบบบึมบัมบึมบัมแล้วก็ตัวไพเพอร์เองก็สามารถแปะสถานะได้ด้วยแต่ย้ำตอนกด skill ของไพเพอร์เนี่ยอย่าให้ไพเพอร์ปิดพอจะหมดให้สลับไปหาเจนทันทีเพื่อให้เจนมาปิดจะได้ระเบิดแล้วก็ติดได้ไม่งั้นมันจะไม่ติดคีเสียหายเยอะอยู่นะคุณ physical damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับ damage คุณหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะและจากนั้นคุณก็เอาเจนโดซัดเลยครับซึ่งจากที่ผมเล่นเนี่ยผมจะเล่นประมาณ สองถึงสาม ระเบิด assault แล้วผมถึงสลับตัวกลับมาครับก็วนตาม rotate เดิมได้เลย rotate เนี่ยมัน pattern แต่ไอตอนตบมอนด้วยเจนนี่ไม่ pattern แล้วนะคุณแล้วที่อื่นเล่นไม่ได้เลยครับพี่ผมลองแล้วครับขนาดมอนแม่งต้านกายภาพในชิยูที่เล่นอยู่รอบนี้ครับก็คือห้องล่างเวลาแม่งจบเท่าๆกันเลยครับอีกตี้หนึ่งที่ผมใช้แพงกว่าอีกครับผมใช้ Rina กับ Grace ครับโอ้ดู footage เอาครับคุณตี้นี้เล่นยากกว่าเยอะด้วยครับเพราะว่า Grace เนี่ยถ้าเราไม่ได้จ่าย skill แบบพิเศษมันจะไม่ได้แปะสถานะเยอะมาก skill แบบไม่พิเศษก็คือไม่ใช้พลังงานเนี่ยมันก็แปะดีนะแต่ว่ามันห่างชั้นกับ skill แบบพิเศษมากๆครับซึ่ง Grace เนี่ยผมลองแล้วต้องไปใส่เป็นพลังงานครับส่วนถ้าเทียบกันระหว่างใช้ Rina เป็นตัวละครที่ช่วยแปะสถานะกับทำให้เรามีค่า pen หรือว่าทะลวง defense มากขึ้นเนี่ยเทียบกับการไปใส่เซตคำตอบคือดีคนละแบบครับใส่ Rina เล่นยากกว่าแต่แรงกว่าครับเวลาเล่นเนี่ย damage จะไม่นิ่งครับเพราะว่าเล่นยากกว่าแต่กลับกันนะคุณเล่นเป็นเซตเนี่ยมันจะง่ายกว่าเยอะมากครับเพราะว่าแปะสถานะได้เร็วขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแบบมากๆเลยครับซึ่งพอเล่นเป็นเซตเนี่ยการที่คุณจะยืนในสนามของตัว Grace จะน้อยลงเยอะมากๆครับไอตี้นี้เล่นเหมือนกันเลยครับ rotate ก็จะเป็นตัวเซตจ่าย skill ก่อนกดชาร์จตีแต่ตรงนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงออกไปครับเพราะว่าเราอยากให้เจนเป็นคนทำให้ศัตรูติดจู่โจมก่อนเพื่อที่ Grace จะได้ย้ายไปใส่ disc เซตกายภาพได้ครับพอ Grace ใส่ disc กายภาพเข้าไปเนี่ยทำให้เวลาศัตรูติดกายภาพอยู่ damage ที่ Grace แปะใส่มอนมันจะแรงขึ้นครับซึ่งตรงนี้มันคิดแบบเป็น dynamic อยู่แล้วก็คือตอนที่มี buff ก็คือมี buff ไปเลยตอนที่ไม่มีก็คือไม่มีแล้วเราก็เอา Grace มาแปะเพื่อให้ช็อคมันแรงแล้วก็วนกลับมาที่เจนเพื่อระเบิดซ้ำนั่นเองครับมันจะเล่นแบบนี้ซึ่งแม่งเล่นยากกว่าคุณเชื่อผมเหอะแต่จริงๆมันเล่นได้นะคุณไฟฟ้ามันจะติดถี่มากแล้วก็ตี้นี้จะใส่ disc คนละแบบกันกับอีกตี้หนึ่งด้วยครับเอาเป็นว่าทุกคนเข้าใจเรื่อง disc แล้วแล้วกันเนาะว่าตี้ควรจะใส่อะไรยังไงยกเว้นแค่ของตัวเจนคนเดียวครับทีนี้คำถามเอ้าแล้วเจนใส่ disc อะไรล่ะครับผมจะแนะนำว่าถ้าคุณเล่นเจนแบบปกติก็คือเล่นเจนบวกไพเพอร์และอีกตัวหนึ่งก็ควรจะเป็นเซตตี้นี้เจนจะใส่ disc กายภาพสี่ชิ้นครับส่วนอีกสองชิ้นเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็นความชำนาญ anomaly ครับเพราะว่าเราทำให้ตัวติดจู่โจมรัวๆตลอดเวลาอยู่แล้วครับยังไงคุณได้ buff ไม่ต้องกังวลเลยครับอันนี้ง่าย แรงมากด้วยครับส่วนอีกตี้หนึ่งที่คุณไปเล่นกับ Grace ซึ่งจากที่ผมลองแล้วถ้ามันไม่ต้านกายภาพเนี่ยยังไงตี้นี้เบากว่าตี้ไพเพอร์กับเจนนะครับอันนี้ผมย้ำให้เลยนะเพราะว่าผมนั่งกันอยู่กับทีมงานผมกรี๊ดกันจนไม่รู้จะกรี๊ดยังไงแล้วครับเพราะว่าผมอวย Grace มากน้ำตาผมจะไหลตอนนี้สภาพคือตกงานโดยแท้จริงเลยครับคือมันเล่นได้นะคุณแค่ว่ามันใช้ไพเพอร์มันดีกว่านะถ้ากรณีที่เล่นแบบเนี้ยหรือว่าอนาคตคุณไปเล่นตี้อื่นที่คุณใส่กายภาพแค่ตัวเดียวตัวเจนต้องย้ายไปใส่เซตนี้ก็คือเซตแปะสถานะครับเพราะเราต้องการจะทำให้เราสามารถแปะสถานะศัตรูได้ดีขึ้นครับส่วนเรื่องของ status หลักนะครับเดี๋ยวผมให้คุณดูหน้าสถานะรวมผมก่อนนะครับผมมี เอ ที เค ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบห้า และผมก็มีความชำนาญ Anomaly ที่ สามร้อยแปดสิบ ไม่ต้องห่วงครับมันเกินแน่นอนอันนี้ผมใส่อาวุธสี่ดาวที่แรงกว่าประจำตัวอยู่แต่ว่ามันเล่นยากกว่านะคุณถึงเวลาแล้วเนี่ยเดี๋ยวความชำนาญผมถึง สี่ร้อยยี่สิบ แน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้เท่ากับว่าเดี๋ยวผมจะได้ เอ ที เค หกร้อยกลายเป็น เอ ที เค ผมอยู่ที่ สามพันสองร้อย ครับซึ่งแม่งเยอะแล้วครับฉะนั้นออฟหลักผมเลยเชียร์ว่าช่องที่หกควรจะใส่เป็นควบคุม Anomaly ครับแต่ว่าคุณจะใส่ เอ ที เค ก็ได้แล้วแต่คุณนะอันนี้ผมแล้วแต่คุณเลยจริงๆนะแต่จากที่ผมเล่นใส่ควบคุมมันเล่นง่ายกว่าเยอะมากครับส่วน เอ ที เค มีรอบที่จบเร็วกว่าควบคุมไหมพูดตรงๆว่ามีครับห้าวิแต่ว่าผมใช้เวลารีประมาณสามสิบรอบได้ครับถึงจะได้ run นั้นมาแต่พอมาเล่นเป็นควบคุม Anomaly เนี่ยแม่ง run นิ่งเลยครับเล่นง่ายกว่าเยอะมากใช้คำว่าเฉลี่ยดีกว่าเยอะมากก็แล้วกันครับแต่ว่า เอ ที เค มันจะมี run peak อันนี้คุณก็ไปตัดสินใจกันเองเลยนะช่องหกไม่บังคับครับส่วน อี อาร์ ลองแล้วไม่ถูกใจเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันไป burn ตัว passion เราทิ้งครับการที่เรามีควบคุมเนี่ยเราปิดได้เร็วเราก็ไม่เปลืองตัว passion ของเราครับส่วนช่องที่ห้าเนี่ยไม่ต้องถามเลยนะครับอันนี้บังคับนะครับกายภาพครับต้องใส่โบนัสกายภาพครับเพราะ เอ ที เค มันเยอะแล้วและช่องที่สี่บังคับครับความชำนาญ Anomaly เท่านั้นเพราะว่ามันเอาไปแปลงได้ทั้ง Critical Rate และก็ เอ ที เค ครับและต้องเตือนอีกหนึ่งอย่างนะครับตัวละครตัวนี้ถึงแม้จะคีได้และผมพูดไปตอนต้นคลิปแล้วแต่บางคนกระโดดมาดูแค่นี้เราไม่ทำ cri rate และ cri damage นะครับไอ cri ที่มันติดจู่โจมหรือว่าติดแอสซาระเบิดตู้มแล้วมัน cri เนี่ยไม่เกี่ยวกับค่า status cri rate หรือ cri damage ของเราเลย cri damage มันล็อกที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วน cri rate เนี่ยถ้าคุณทำความชำนาญ Anomaly ถึงที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเนี่ยไปย้อนเองนะครับคุณยังไงมันติด cri ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับซึ่งใน footage ที่คุณเห็นมันก็ติด cri ร้อยครับออฟหลักใส่เหมือนกันหมดทั้งสองเซตครับส่วนตัวอื่นผมพูดไปแล้วที่หัวข้อก่อนหน้านี้ก็ไปย้อนฟังเอานะครับถ้าตรงนี้พูดแล้วมันรวบรัดเกินไปมันน้อยเกินไปแล้วคุณงงเนี่ยพิมพ์ Comment ไว้เลยนะงวดหน้าจะได้รู้ว่าตรงไหนต้องยืดเวลาและตรงไหนจะหดเวลาได้เพื่อที่พวกคุณจะได้เข้าใจคลิปได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆเกมนี้แม่งลึกครับต่อไปก็คือตัว W Engine ครับตัว W Engine เนี่ยผมพูดตรงๆก่อนนะครับอันดับหนึ่งผมเชียร์ประจำตัวนะครับผมไม่ได้เชียร์อันที่ผมใส่อยู่นะครับถึงแม้ว่ามันจะแรงกว่าก็ตามพอดีว่าผมใส่แล้วก็เช็คในฐานะที่ว่าถ้าคุณเป็น เอฟ ทู พี คุณเป็นคนเติมเงินน้อยคุณกดตู้เจนโดมาคุณงบน้อยเนี่ยอาการเป็นยังไงคำตอบคือเหมือนในจอที่คุณเห็นเลยครับนี่ผมไฮไลท์ไว้ให้ดูเลยนะครับอันนี้อาวุธสี่ดาวนะครับแปดแสนกูจะอ้วกแรงชิบหายอันนี้ no setup นะครับเล่นไปเรื่อยก็แค่มอนล้มแล้วก็ติดแอสเซลขึ้นมา แปดแสนไม่ตลกแรงกว่าประจำตัวครับแต่ มันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนกับประจำตัวครับ เรื่องเปอร์เซ็นต์ผมยังไม่ขึ้นเผื่อมีการเปลี่ยนแปลงอะไร ฉะนั้นเดี๋ยวผมบอกไปก่อนว่าอันไหนดีไม่ดีแล้วกันครับสำหรับคนมีตังค์ผมเชียร์ให้เปิดประจำตัวครับเพราะว่าคุณได้ประจำตัวเซตด้วยครับเราพูดไปแล้วที่หัวข้อทีมว่าประจำตัวเซตมันมีผลกับเซตเยอะมากเช่นเดียวกันเพราะว่าคุณย้ายดิสช่องหกที่ใส่พลังงานไปใส่ควบคุม anomaly ได้ครับเพราะว่าใส่พลังงานแม่งเกินครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้อาวุธแล้วอาวุธคุณขาดสูงหน่อยเนี่ยพลังงานคุณจะไม่ขาดแล้วโดยที่คุณไม่ต้องใส่พลังงานและคุณไปใส่ควบคุมได้อีกเท่ากับมันจะ disorder ได้ถี่มากครับฉะนั้นผมแนะนำประจำตัวเป็นอันดับหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าตัวประจำตัวมันให้การสะสม anomaly เราเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับส่วนในกรณีที่คุณไม่มีประจำตัวนะครับผมให้คุณดู footage ของ Grace ก่อนแล้วกันครับอันนี้คือ W Engine ของ Grace ครับคุณเห็นความระยำตำบอลของชีวิตผมใช่ไหมครับผมต้องมานั่งจ่าย skill สามรอบก่อนเพื่อเอาความชำนาญครับคุณอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรพี่ผมโอเคคำตอบคือมึงไม่โอเคเชื่อกูแม่งจบช้ากว่าเพราะว่าสุดท้ายพอผมลองเล่นดูเนี่ยถ้าผมใช้ตัว W Engine ของ Grace แล้วผมมานั่งจ่าย skill สามรอบเพื่อ trigger ความชำนาญ Anomaly คำตอบคือจบช้ากว่าใส่ของ Grace นี่แหละครับแต่ว่าผมไม่สนใจเรื่อง spam skill ครับเพราะการจ่าย skill แบบที่คุณไม่มีพลังงานแม่งแปะช้าแอนิเมชันนานเสียเวลาไม่มีอะไรดีกับชีวิตสักอย่างครับฉะนั้นของ Grace ผมพูดตรงๆเลยนะครับไม่ work ครับไม่ต้องใช้ครับถ้ามีไม่ต้องอัพครับส่วนสี่ดาวเนี่ยผมแบ่งให้คุณใช้ทั้งหมดสองอันนะครับอันที่หนึ่งก็คืออันที่ผมแนะนำที่สุดจะเป็นตัว Weeping Gemini ครับ Weeping Gemini craft ได้นะครับไอตัวนี้ให้ความชำนาญ Anomaly คุณสูงมากครับเงื่อนไขคือคุณจะต้องทำให้ศัตรูติดสถานะ Anomaly อะไรก็ได้ก่อนทีมเราใครทำให้ติดก็ได้ไม่สนใจเลยขอแค่ติดพอติดปุ๊บแล้วคุณตีศัตรูตัวนั้นคุณจะได้ความชำนาญ Anomaly สี่สิบแปด ต่อหนึ่ง stack ครับถ้าศัตรูติด Anomaly ไปแล้วสี่ครั้งซึ่งแม่งไม่ยากคุณเชื่อผมผมเล่นมาหลายรอบแล้วแม่งโอเคมากเวลาแม่งจบเท่ากับประจำตัวเลยแต่ว่าเล่นยากกว่านะเท่ากับคุณจะได้ความชำนาญ Anomaly ที่เยอะมากๆครับ สี่สิบแปดคูณสี่เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองครับต่อให้คุณไปใส่อีกอันนึงอย่าง Rain Forest ที่มันให้ความชำนาญ Anomaly และเป็นของ craft เหมือนกันแม่งให้คุณแค่เจ็ดสิบห้าครับและให้ เอ ที เค ซึ่งคุณก็มีเยอะอยู่แล้วไม่ได้อยากจะได้อะไรขนาดนั้นฉะนั้น Weeping Gemini ดีกว่าแน่นอนครับสำหรับคนที่เล่นไปพักหนึ่งแล้วครับแต่สำหรับคนที่เป็นมือใหม่เลยเนี่ยการที่คุณจะใช้ Rain Forest Gourmet เนี่ยก็พอใช้ได้แต่ผมไม่แนะนำอยู่ดีนะครับเหตุผลเพราะว่ามันเหมือนกับตัวหม้อไฟเลยเราต้องใช้พลังงานหกสิบในการจ่าย skill ซึ่งเจนต้องการเร่งให้ศัตรูติดสถานะจู่โจมให้เร็วที่สุดเพื่อรีด damage เราจะไม่ดองแต้มพลังงานของเราครับลองแล้วแม่งไม่ work จริงการดองแต้มพลังงานเพื่อมาจ่ายเนี่ยไม่ work โคตรๆครับฉะนั้นคุณมองได้เลยครับคุณจะมีอยู่ประมาณ หกถึงแปด stack โดยประมาณนี้ครับมันไม่ค่อยขยับไปมากกว่านี้สักเท่าไหร่หรอกหรืออาจจะมีสิบบางช่วงอะเงื่อนไขมันเหมือนหม้อไฟเลยซึ่งคุณจะได้ เอ ที เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าความชำนาญ Anomaly คุณได้แค่เจ็ดสิบห้าครับลองแล้วจริงๆอันนี้เบาและช้ากว่าครับแต่ข้อดีคือมันเล่นง่ายถ้าคุณกำลังฝึกเล่นกำลังหัดเล่นคุณไม่ได้ตีมอนได้ถี่มากคุณแปะสถานะไม่รัวมากเนี่ยกรณีแบบนี้ Rain Forest Gourmet ก็จะใช้งานได้ประมาณหนึ่งครับฉะนั้นผมมองเลยนะครับตัว Weeping Gemini เนี่ยเพียงพอและดูดีมากแล้วที่คุณจะใช้สำหรับอาวุธของตัวเจนครับแต่เซตคุณก็ควรจะมีประจำตัวอยู่ดีนะและขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Weeping Gemini ไม่ขึ้นที่หน้า status เรา ถ้าเราตีมอนตัวนั้นเราจะมีความชำนาญเพิ่ม แต่มันไม่ได้ขึ้นที่หน้า status เรา และถ้าคุณจะไปตีมอนตัวอื่น มันก็คิดมอนตัวต่อตัวเลยครับ มีมอนสี่ตัวตัวหนึ่งติดไปสี่ทีอีกตัวหนึ่งไม่ติด ถ้าคุณไปตีตัวไม่ติดคุณก็ไม่ได้ความชำนาญ anomaly ในตอนที่คุณตีมอนตัวนั้นนะครับ มันคิดที่ตัวมอนไม่ได้คิดที่ตัวเราครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปเจนโด คือตัวละครนี้เนี่ยมันเล่นง่ายครับ แต่ว่าไอ้ที่มันยากเนี่ยมันคือเรื่องของการสะสม anomaly และก็เรื่องของระบบธาตุผิดปกติครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจระบบนี้ เอาเป็นว่ามันดีมันเก่ง และผมลองแล้วถือว่าเป็นตัวละครที่ damage เวอร์ตัวหนึ่งเลยครับ ผมใช้คำว่าเป็น next gen damage ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันแรงและมันเล่นง่าย เพราะว่ามันไม่ต้องการล้มมอนครับ แต่พี่เซตล้มมอนได้ ใช่ มึงได้ยินไม่ผิดพี่เซตล้มมอนได้ ถึงมันจะไม่ได้ peak แต่ว่ามันล้มได้ เหตุผลหลักๆเนี่ยก็เพราะว่ามันสามารถติด critical ได้นั่นแหละครับ มันเลยทำให้ตัว damage ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันแรงมาก เดิมจู่โจมมันไม่ได้ peak เลย มันเบา ผมพูดเสมอจู่โจมแม่งเบา พอมีเจนเข้ามาแล้วแม่งคีได้ขอแค่เจนเป็นคนปิดเนี่ยไม่เก่งยันแดกครับ ไอ้ damage ส่วนที่มันเกิดจากตัวไพเพอร์ ถ้าคนปิดคือเจน แม่งก็บังคับให้ติดคีได้ครับ โอ้ผมบอกเลยของแท้ครับของแท้เลยทำให้ต่อไปนี้เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยครับว่าอะไรต่างๆในเกมนี้จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงยกตัวอย่างเช่นตำแหน่งครับ ถ้าคุณเคยเล่น Honkai Star Rail มาของค่าย HoYoverse เหมือนกันเนี่ย path ทำลายล้างจะเป็น path ที่มักจะทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันด้วยตัว path เองครับ ป้องกันเกมนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เรามีเซตที่เป็นป้องกันที่สามารถทำให้ศัตรูติดสถานะได้ง่ายขึ้น แล้วตัวเองก็แปะสถานะดี แล้วตัวเองก็ล้มมอนได้ แล้ว เอ ที เค ตัวเองก็เอามาเป็นโล่ได้ ซึ่ง เอ ที เค ก็เป็น damage สำหรับสถานะผิดปกติด้วย แล้วที่ เอ็ม หก แม่งคีได้อีกแบบการันตีคีผมพูดตรงๆเลยครับ ต่อไปนี้เราจะเชื่ออะไรกับตัวเกมไม่ได้แล้วครับ เราอาจจะมองว่าตัวโล่ประเภทป้องกันเนี่ยอาจจะมีโล่ได้ แต่เราจะไปคาดหวังว่าโล่มันจะเน้นป้องกันอีกไม่ได้แล้วครับ เท่ากับว่าอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าตัวละครสถานะผิดปกติธาตุอื่นๆตัวอื่นๆต่อให้ธาตุมันดูไม่น่าเล่น มันจะน่าเล่นได้หรือเปล่า เพราะขนาดเจนแค่เอาคีมาภาพแม่งเปลี่ยนขนาดนี้ ฉะนั้นผมบอกเลยต่อไปนี้การคาดเดาอะไรไม่สามารถคาดเดาได้อีกแล้วครับ และแถมให้นิดนึงเรื่องบังบูนะครับบังบูเนี่ยผมจะเชียร์ให้ใส่บังบูสถานะ แต่ถ้าถามว่าคุณอยากใส่บังบูตำรวจได้ไหมก็ใส่ได้นะครับ แล้วแต่ถามว่าไหนเร็วกว่ามันแล้วแต่รอบอะครับ แต่ผมเชียร์สถานะมากกว่านะ เพราะว่าเจนเอาไประเบิดคีได้มาเล่นสะดวกกว่า และพวกบังบูสถานะเนี่ยมันสามารถใช้กับทีมได้หลากหลายมากกว่าครับ และทีมเกรสคุณต้องใส่บังบูไฟฟ้านะครับ สุดท้ายนี้มีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไม่เอา leak นะครับ ใครพิมพ์ leak ผมลบทิ้งหมดนะ ช่องผมไม่คุยเรื่องข้อมูลหลุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปศึกษาจากที่อื่นเพิ่มเติมมา แล้วคุณเจออะไรที่แบบเอ้ยมันมีแบบนี้นะแบบนี้นะแจ้งได้เลยครับเดี๋ยวผมลองให้ผมเช็คให้และเดี๋ยวผมมาอัปเดตอยู่ที่ปักหมุดนะครับใครถามคำถามอะไรผมอาจจะไม่ตอบคุณตรงๆ แต่ว่าผมจะมาพิมพ์ตอบใน Comment ปักหมุดถ้ามันเป็นคำถามที่คนถามกันเยอะนะครับก็ช่วยๆกันและกันนะครับส่วนตัวคอนเทนต์หลังจากที่คุณดูคลิปนี้ไปแล้วเดี๋ยวผมจะมีขึ้น stream เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย แล้วก็สอบถามพวกคุณช่องแชทว่าอยากจะได้คอนเทนต์ในตอนที่ตัวละครออกในเรื่องไหนเพิ่มเติมบ้าง เพื่อที่คลิปตอนที่ตัวละครออกจะได้ถูกใจพวกคุณมากขึ้นครับสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยที่เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ